สวัสดีครับพบกับผมในช่องวิ่งงานตะลุยกินครับวันนี้อยู่กันอีกแล้วกับทีมงาน lineman นะครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่ๆนะครับ ว่ากดงานเป็นยังไงครับ สัมภาษณ์อีกเช่นเคย เจอกับอะไรบ้างวันนี้ขอสัมภาษณ์คนแรกครับ คนนี้น่าจะเป็นคนที่เคยกับได้ยี่สิบบวก ทุกวันยี่สิบทุกวัน อ้าววันนี้กดงานเป็นไงบ้างครับนะวันนี้
โอ้ยากมากเลยครับ
เราเจอประสบปัญหาอะไรบ้างครับ
ไม่รู้กดละหายกดละหายเลย ขออภัยอย่างเดียว
โอเคครับคนนี้
เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
น้าบอกว่าขอไปครับ
มีพลังงานบางอย่างแน่นอนเลยผมคิดว่าอย่างนั้นแหละ
โอเคครับมีพนักงานบางอย่าง เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนที่สองดีกว่าครับ วันนี้ เราไม่รู้ว่าเราก็กดซอยอยู่แต่ไม่รู้ได้งานเลย นี่เรามาสัมภาษณ์สารวัตรใหญ่กันดีกว่าครับสารวัตรใหญ่
สวัสดี
อ่าสารวัตรครับรู้สึกกดงานเป็นไงบ้างครับวันนี้
ให้สัมภาษณ์หน่อยครับ
โอ้ อย่าใช้คำว่ากดเลยครับผม
ครับผม
ไม่ได้แม้กระทั่งภาพไม่ได้ได้ได้กดมันไปก่อนนะ
วันนี้ตอนนี้
อ๋อ อันนี้ช่าง
สิบเจ็ดนาฬิกาครับผมยี่สิบตัวแล้วครับ
ช่างครับ โอ้โหช่างโหดมากเลย
บุหรี่ครับ
อ๋อ อันนี้ก็น้องๆในกลุ่มนะครับ ก็กดงานกันสุดยอดนะครับ
ไม่ได้เห็นแม้กระทั่งตัวตัวงานอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องถามไม่ต้องสืบแล้วว่ากดงานอะไรอยู่
มาเร็วเค็มเร็ว
อันนี้ถามหัวหน้าครับหัวหน้างานไหมครับหัวหน้า
อย่าอย่าให้เห็นหน้าอย่าให้เห็นหน้าจอสิ อย่าให้เห็นอย่าให้เห็นหน้าจอ จัด
โอ้ถ้าคือโอ้โห ทำซักคือแหมหัวหน้าเรา โอ้
ทำเหมือนด้วย
ดู
พอแล้วอยู่เอง
หัวหน้าเรา นี่หมกเม็ดนี่นี่ อันนี้ก็ซอยซอยอยู่ครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าผมซอยงานการอะไรอยู่ <laughs> นี่ครับ อันนี้เครื่องแรงไม่แรงไม่รู้ครับ อันนี้แปดโปร ห้าทีแมคคาเรน แปดที ห้าทีแลมโบกินี่อันนี้แปดอันนี้ใช้ใช้เลยนะครับตอนนี้ แปดครับ นี่โชว์เลยอะเครื่องแรงไม่แรงไม่รู้ครับ ราคาหมื่นสองหมื่นผมก็ไม่รู้ ราคาหมื่นตัวนี้กดได้กี่ตัวครับ
แรงไม่แรงไม่รู้แต่ได้ส่งข้าวแกงครับ
แปดตัวครับ
<laughs> โอ้อยากจะพูดเลยอ่ะ
ไม่แรงแต่ได้ส่งข้าวแกง
เดี๋ยวเราไปสดต่อนะครับ ครับ ช่องผมก็มีไม่มีไร้สาระอะไรมากครับเอาถามวันนี้ดีกว่า รู้สึกยังไงครับ ต่างกับสองวันที่แล้วได้ได้ยอดไหมครับ
ต่างมากครับ กดยากขึ้นทุกวันครับสำเร็จครับ
ครับ อันนี้อันนี้ก็สารวัตรเหมือนกันครับ อันนี้อันนี้เนี่ยอันนี้
ฝากด้วยนะครับ ฝากฝากฝากซีเอสด้วยครับ ฝากด้วยนะครับ
อ๋อเนี่ยจากจาก
สสำเร็จนะครับผม
ครับจากรองผู้กำกับ จากรองผู้กำกับ อันนี้ รองผู้กำกับนะครับสภไหนสภนาฏมณเทวียี่สิบแปดครับ เจอได้ครับ โอเค
เจออะไรมาบอกเขาด้วย
<laughs> ฮะใครใครได้น้าได้ไหมไม่ได้ครับ
กดไม่ติด สติไปหมดเลย
นี่ เดี๋ยวเจอไลฟ์สดอ่าเดี๋ยวเจอไลฟ์สดคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะทำอะไรไปที่ไหนนะครับพบกับช่องเอ่อวิ่งงานตะลุยกินนะครับ อยากเข้าไปดูเข้าไปดู YouTube ได้เลยนะครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ สมมติว่ากดงานยังไม่ได้เลยครับ ครับ ทีมงานโปโกครับบ๊ายบาย